สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อุ้มซอรี่บูมทำนายฝันนะคะลางบอกเหตุดีร้ายนะคะ พยากรณ์แล้วก็ยังรับดูดวงอีกด้วยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาทำนายฝันในเรื่องของ จุดไฟฝันเห็นไฟลุกโชนนะคะ ถ้าเราฝันว่าเราเนี่ยเป็นคนจุดไฟ เริ่มต้นจุดไฟติดไฟแล้วไฟมันลุกโชนดีนะคะ ก็คือ มันบ่งบอกว่าเราอะถ้ากำลังท้องอยู่อะค่ะ ก็คือเราจะได้บุตรที่แข็งแรง รูปร่างกำยำสูงใหญ่แล้วก็คลอดง่ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนที่ฝันนั้นนะเป็นผู้ชายให้ระวัง การท้องการคลอดนะคะ ให้ระวังการแท้งแล้วก็การคลอดมันจะคลอดยากสำหรับเด็กคนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราฝันว่าไฟไหม้แล้วก็ถ้าผู้ชายฝันเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าผู้หญิงฝันนี่คือจะดีนะคะ ก็คือจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าผู้ชายฝันให้ระวังเกิดอุบัติเหตุให้มีการทะเลาะนะคะ หรือว่าจะมีข้าวของเสียหายอะไรที่มันอยู่ในบ้าน ให้ระวังสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายฝันนะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้หญิงฝันนี่คือมันจะเป็นในทิศทางที่ดีนะคะ ฝันว่าจุดไฟ ไฟลุกโชน เห็นแบบไฟ สว่างโชติช่วงเผาไหม้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตามทำนายนี้เลยนะคะ ผู้หญิงฝันก็คือดี ถ้าผู้ชายฝันถือว่าเป็นลางร้ายนะคะ แค่นี้วันนี้จบคลิปนี้ไปก่อนค่ะ